ถ้าการบริหารงานของคุณเป็นเหมือนกับท้องถิ่นทั่วๆไป คุณคงจะต้องพบกับการทำงานที่เต็มไปด้วยเอกสาร คุณใช้เวลาทั้งหมดไปกับข้อมูล ที่กระจัดกระจายและไม่เป็นระบบ ถึงเวลาแล้วที่ท้องถิ่นของคุณจะต้องเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ด้วย City Digital Data Platform หรือ ซี ดี ดี พี ศูนย์บัญชาการในการจัดการข้อมูลเมืองและช่วยเหลือประชาชน ออกแบบมาเพื่อตอบสนองการทำงานของท้องถิ่นในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นระบบการจัดการข้อมูลเชิงพื้นที่และโครงสร้างพื้นฐาน ข้อมูลสาธารณูปโภค สาธารณูปการ ถนน ทรัพย์สินสาธารณะ ระบบคาดการณ์และวางแผนรับมือภัยพิบัติที่สามารถส่งต่อข้อมูลไปยังเจ้าหน้าที่ภาคสนาม เพื่อรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างทันเหตุการณ์ ระบบสนับสนุนงานจัดการขยะ ที่จะแสดงจุดเก็บขยะ และสถานการณ์ชำระค่าธรรมเนียมขยะ รวมถึงรถเก็บขยะ ระบบดูแลสุขภาพของประชาชน ที่แสดงข้อมูลสาธารณสุข และสวัสดิการ ให้เจ้าหน้าที่สามารถดูแลประชาชนได้อย่างทั่วถึง ทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ ไอ โอ ที เช่น CareKit เพื่อส่งต่อข้อมูลสุขภาพเข้าสู่ระบบ City Digital Data Platform จะช่วยให้ท้องถิ่นของคุณเข้าถึงข้อมูลเมืองได้ง่ายยิ่งขึ้น และช่วยยกระดับชีวิตให้แก่ประชาชน City Digital Data Platform จาก Bedrock